ขอบคุณมากมากค่ะ ขอบคุณค่ะ I love you too. ก็เลยต้องเดินไปหนีค่ะ วันนี้สมาคมน่ารักมากๆไม่ได้ทราบประวัติของสมาคมนะคะ แล้วก็ดีใจที่วันนี้มีลูกๆหลานๆมาเป็นเพื่อนที่บ้านกันเยอะขนาดนี้นะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ แล้วยังมีเพื่อนบ้านข้างบนตรงนั้นอีกนะคะ <laughs> อันนี้ไม่เสียค่าเข้าเลยนะคะ สุดยอดมากๆ ส่งไฟให้ดูหน่อยได้ไหมคะว่าคุณยังไม่ได้เข้านอนค่ะ ด้านล่างส่งไฟไปถึงข้างบนหน่อยได้ไหมคะ Hello เย้ หนึ่งสองสามสามดวง สี่ดวง ห้าดวง ตึกที่อยู่ซ้ายมือแบตใกล้หมดแล้วนะคะ อ่อนมากค่ะไฟดวงนั้น ชาร์จไฟด้วยค่ะ Hello Hello ยินดีนะคะ ถ้าอยากฟังเพลงอะไรโทรลงมานะคะ
ปามีนะครับ
วันนี้ทองคำหนัก 1 บาทออกหรือยังคะเนี่ย
หยอกล้อกับคนที่อยู่บน คอนโด
ไม่เห็นอยู่ในจอ
ใกล้กับสมาคมเตชะสัมพันธ์นะครับ
ออกไปหรือยังคะทอง ออกหมดแล้วเหรอคะ ว้าว สวัสดีมิตรรักของมี่ที่มีอยู่3คนตรงนั้นนะคะ ขอบคุณนะคะ ก็เป็นไปตามเงื่อนไขค่ะ
ครับ
คุณเป็นทนายทราบดีใช่ไหมคะ
ทราบครับ
นี่เพิ่งทราบนะคะเนี่ยว่าสุภาพบุรุษท่านนี้มีความสามารถหลากหลายมากพอสมควร นะคะ
อ่า
นอกจากเป็นทนายคุณเป็นอะไรอีกนะคะ
อ่า
เป็นเจ้าของค่าย
ครับผม
แล้วก็เป็นอะไรคะ